ทราบระบบแถว มีขนาดเก้าเส้น
หือ
มีขนาดเก้าเส้น
อืม
หกจะพระจิตไว้ย่อมเนาะ
อืม
อยู่ว่าได้บุ
เฮ้อ <laughs> หลานตื่นแล้ว
ตื่นแล้วดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่เฮ็ดอันนี้บ่เดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยวปู่สิไปหา
เดี๋ยว
อืมปู่สิไปหาดอก ใจเย็นนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวโอ้ยหลานก็ได้ พูดอ่ะห้องอยู่หน้าต่างพุ่น <laughs> แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ผมบ่ได้แล้วปู่มันก็ได้
โอ้ไวเป็นไว โอ้ จับตั้งขึ้นมังกรตุเศร้าสารแล้วจับตั้งมังกรโอ้ ของเรานี่ แต่เจ้าสานข้องมาหลายๆหน่วยนี่หน่วยนี่ละเป็นพระเอกอะเอาอีหลี เนี่ย ตอกกระเกี้ยงตอกกระเกี้ยงแล้วก็สานทรงก็โอ้ยพอดีคักเด้อเนี่ย
เข้าได้มันโน้มได้
อืมคันได้ส่ำนี้เบิดซุหน่วยหั่นของเจ้านี่
คันพอจุกันนี่จังซี่คัก
อืมแม่น อืมอันนี้ให้เจ้าเอาเขาข้อเขาหลายๆเติบเด้อหน่วยน่ะเด้อ ให้มันข้อน้อยจักหน่อยนะ อันซุมนั้นมันจะข้อใหญ่ หน่วยนี่สิงามเลยให้ข้อมันสมตัวจักหน่อยนะ โอ้แน่นอนนี่หลีไว้ของหน่วยเนี่ย นี่เรายังว่าหาลางเทื่อนะคันมันพอดีจังหวะมันนั่น มันสิงามของนะ เฮาบ่ได้ตั้งใจให้มันงามดอกมันงามเอง
เอง
<laughs> คันมันได้จังหวะได้พอดีมัน มันน่ะงามเอง อีหลีตัว คันเทื่ออันไม่ตอกอีหยังมันบ่พอดีบ่เหมาะเหมาะหั่น เฮาว่าสิเอาคักๆมันก็บ่คักให้ได้ว่าเพิ่นสานนี่ก็ได้
มันเป็นบางหน่วย
เออเป็นบางหน่วย ของหน่วยนี้ออกมันก็ออกพอดีเนี่ย
อืม
ออกมาแล้วก็มาเข้าตุ่มหลุมพอดีโอ้เข้าท่าเข้าท่า เป็นพระเอกเลยของเจ้าหน่วยเนี่ยฝีมือนี่คักนะ อันใดจังซี่บ่ซุหน่วยหั่นโอ้ย
คันได้จังซี่บ่ซุหน่วยดัง
เออจังเลย ดังปุ้งๆรถเจ้าชื่อเสียง
นี่ล่ะส่งควางพ่อตู้สาย
อืม แบบนี้บ่ ทรงนี่ล่ะว่าติ
แต่ว่าควางอัน ควางไรหน่วยในของเราเฮ็ด แล้วเป็นทรงนี้
อืม
คือมันรีบมักขนาด
โอ้ ของไรหน่วยน่ะติ
เฮาเฮ็ดมันต้องบ่ได้คือเรา
อืม
ตอกมันยาว
อืม ตัดออกไงวะคันกาว่าเฮาเอาเข้าเราตัดออก คมเข้าไปแล้วให้มันจุกัน
นั่นแล้วกันตัดอ่ะ
คมเข้าไปแล้วให้มันจุกันพอดีหั่นล่ะว่าเพิ่นไม่ตอกนะเออ <coughs> คันมันค้ำกันหั่นมันเฮ็ดจังได๋มันก็บ่เข้าเด้ เฮาสิบีบเข้าปานใดมันก็บ่เข้า ฮะ
รีดก็บ่เข้า
รีดก็บ่เข้า อีหลี นี่ล่ะมันเป็นเทคนิคเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ เฮาตัดออกเราคมเข้าไปแล้วมันจูกันพอดีหั่นโอ้ย มันสิเป็นตุ้มลุ่มพอดีเลยซั่นเอาไป
มันปอพ่อปันไดจิสัตว์กระต่ายเขาไม่อย่าพอเร่งคนเอากระตาเรา
<laughs> กระตาว่ะ
อืมนี่ละร้อยนึงเลย
แล้วหน่วยนี้ล่ะสิสานกระตาว่ะหรือ
จัก
ยังสิเอาของอีกซะก่อน
กูเลยอยากให้มันต่อคางมันเบิด
โอ้อยากสานต่อครั้งเอากระสานซะก่อน
อืม
อืม
เราเลยเถาะข้ออันกระตานะ
อืม
มันมีอันตึกอยู่เนาะ
อืม
มันมาให้เบิ่งตัวอย่างนะ โอ้ยบ่ทันได้เบิ่งดอกสนุก
อืม อืม ของปอกหา ขึ้นมาแล้วช่วงนี้มาสาน ไผ่กาวแล้วพี่น้องสานไผ่กาวสามเซน สานไผ่กาวขึ้นไปอีกจักประมาณสองนิ้วนี่ก็เป็นตาเอาคอแล้วนะตู้เนาะ
อืม
ก็สิแหวปากใส่ตัว ใส่โคกใส่แล้วก็แหวปาก บัดอันเฮาอัน แหวปากบัดเฮาเอาคอได้แท้หั่นก็ ให้ตอกอันตอกสานมันเส้นน้อยลงจักหน่อยอ่อนจักหน่อย มันสิจัดเข้าง่ายตอนเฮาแหวปากนะ
แต่ว่าออกยากเด้มันมันร้อนนะ
ตอนเข้า เข้าคอนะ
อืม
มันสิงามมันสิเข้าละเอียดดี บัดเฮาอัน เข้าคอแล้วเราบัดเฮาสิแหวออกหั่นเฮาจะค่อยเฮ็ดตอกแข็งบัดเนี่ยเฮ็ดตอกเป็นรุ่นต่อ ซาข่อยน่ะวะ ตอกเป็นรุ่นอ่อน
เอาแต่กี้กูก็เห็นซั่นล่ะเดี๋ยวนี้กู บ่น้ำไหลมัน
มันอ้าวมาแล้วมาแล
โอ้มาได้เว้ย้
วมาใครมาส่งลูกฮะ ใครมาส่งลูกล่ะโอ
ไอ้ปะ น้อยมาส่ง้เนาะ
ยหลานหน่อยพี่น้องเลย
กูได้มาส่งน้อยครับ
ห้องน้ำเจ็บปู หลานหน่อย เบิ่งเบิ่งประตูเป่าเพิ่นสานบ่ล่ะลูก ถ้าเบิ่งดูนะตู้เป่าสานงามบ่ของอะฮะ งามบ่ลูกเออตู้เป่าถามตู้เป่าดู อึ๊บ มานั่งตักนั่งตัก ประตูเป่าเพิ่นสานของงาม ไผมาส่งลูกฮะ ไผมาส่ง
ย่า
ฮะ
ย่านบ่
งานมาส่งที่ว่า ตู้เป่าสานของ
แข็งก็แข็งของอยู่นะ
สานของโอ้ยแข็งอ่ะแหละเดี๋ยวเบิ่งมันก็เป็นแต่แข็ง
มัน ตอกก็แข็งตอกกะ
เออ คักอยู่ตอกหน่อยเนี่ยอ่อนของหน่อยเนี่ยแต่เจ้าสานมาหลายๆหน่วยข่อยนับมาเป็นสิบเป็นซาวนี่ข่อยว่ามันหน่วยนี่ล่ะ
อืม
ตอกกระเกี้ยงดีหน่วยเนี่ย ตอกเกี้ยงดีแล้วก็งาม ตุ่มลุ่ม
เราตอกเราตอกกับบ่เผาได้ใจเย็นเด้เมื่อวานนะ
อืม เราตอกเกี้ยงๆเส้นเสมอกันมันสิงามเลยแหม ตู้เวียนแท้เพิ่นแหย่สาดให้ลูกไผ่เพิ่นโอ้ลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวนี้น่ะ
เอ้านั่นตัว
<laughs> ฮะ
เราจักตอกตัว
ตอกทิบเขานะ
อืม
บ่ล่ะแหย่สาดจังวะมื้อวานนี่ข้อยก็ไปพุ่นแล้ว
บ่ เอาไม้มาให้ว่าซั่นเรานะ
ขูดได้ ขูดได้หน่อยนึงอันตอกทิบเขาน่ะเอาถิ้มไว้ซะก่อนว่าซั่น
บ่แง่สาดเพิ่น
แหย่สาดให้ลูกสาวซะก่อนลูกสาวเพิ่นตำสาดแล้วบ่มีผู้แหย่ให้เออมันบ่เป็นหยังดอกซั่นดอกพากันแปลงกีสองพ่อลูกข้อยก็ไปมั่วนำเลาหั่นล่ะเมื่อวานน่ะ
อืม อืม
ไปเบิ่งเลาแปลงกีอยู่หั่นน่ะกีตำสาดนั่นตั่ว
เราอยากได้ไม้ไผ่แล้วมึงพูดมาให้เรา
อืมหือแม่นหยังล่ะบัดนี้ฮะตกใจเบิด
โย่จะพอก็บ่พอตัวคันมันพอแล้วแล้วนะมื้อเนี่ย
อ้าว
ไม่ตอบนะ
เบิดคักบ่นี่ว่าเหลือเส้นเดียวนี่หวะ
เออเหลือเส้นเดียวนี่
โอ้เอาก็มื้อหน้าค่อยแล้วอย่าสู่เอามื้อเดียวแล้วคักหลายเถอะเว้ย <laughs> ไวมันก็ไวโพด
มันเกิดมื้อละสองหน่วยมันโพด
เออเอามื้อละสองหน่วยมันก็โพดตั่วมื้อละหน่วยสองหน่วยล่ะบ้านเมืองเพิ่นสานอาทิตย์ละหน่วยพู้นน่ะ
โอ้เฮ็ดบ่เป็นเว้ย
เจ้าของใส่มื้อละหน่วยบัดนี้
เฮ็ดบ่เป็นเว้ยคันมื้ออาทิตย์ละ
<laughs> ตู้เวียนมันก็เว้าอยู่เดะมื้อวานน่ะอันพ่อเป่ามันไวว่าซั่นเดะเพิ่นว่ากูนี่โอ้ยซั่วสิได้หน่วยหนึ่งว่าซั่นเลาว่า <laughs>
มันเป็นน้ำใจคน
อืมๆอย่าปากลูกอย่าปาก
คนใจฮ้อนเนาะเนี่ย
ใจร้อนเอาใจร้อนมันก็ได้ไวมันก็แล้วไวมันก็ดีแหล้วเนาะ
ใจฮ้อนขี้บ่ทัน
หมู่ได้หน่วยหนึ่งเจ้าของได้ห้าหน่วยพู้นแฮ่งดีตั่วเก่งอะความเก่งความสามารถนี่แหละ
พยายามบ่ติ
อืมอ้าวเสียงครกแม่ยายแน็กบ่เพิ่นเฮ็ดหยังกินเสียงครกปกปกปกนี่หมกปลาบ่โอ้
นี่นะ อยู่ในป่าบ่หมกบ่
เอาพี่น้องเอาบรรยากาศบ้านๆให้พี่ให้น้องบ้านเราได้เบิ่งกันอืม
นั่น
ยามมื้อแลงแหแล้วแล้วมาตั้งดู
นั่นนั่นนั่น
อ่าเอ
นั่น
องามบ่เอาของงามพอตู้เป่ามื้อน่ะอืมบ่แล้วซ้ำดอกไม้ตอกเบิดซ้ำเพิ่นว่ามื้อหน้าสานต่อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะซะก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ
คะนิ่งน้อย